อ่า มา Welcome home สวัสดีครับผม อ่า วันนี้เราจะมาเล่น Resident Evil เจ็ด นะฮะ ไม่เคยจะแตะมาก่อน อ้าว มาถึงไม่ได้มีอะไรให้กดเลยเข้าเกมปุ๊บเจองี้เลยเหรอ ต้องกดอะไรไหมเนี่ย อ้าว ดับ โอ้ เราน่าจะอยู่ที่บ้านร้าง บ้านไม่ร้าง บ้านไม่ร้างนะ เพราะบ้านสกปรกมาก มีรอยเลือดเต็มเดี๋ยว ใครอะ มีกล้องด้วย เฮ้ย เอายังไม่ตายเหรอ เอากล้องล้ม ช่วยหน่อย รู้สึกจะโดนมัด เอาไปไหน อ๋อ ไปหยิบ หยิบมีด มีมีดวางอยู่ตรงนี้ อ๋อ นี่ห้องครัว มาเร็ว
Give me your hand.
ตัดตัดตัด
Go with that. Ow!
อุ้ย
Keep still.
เร็ว ระวังโดนหน้า ระวังโดนหน้า โอเค
Damn it.
ขาดไหมเนี่ย ตัดให้ขาดสิ เดี๋ยวเดี๋ยว คืออะไร โอเค เกมนี้อยู่ในระหว่างพัฒนาบางบางอย่างอาจจะยังใช้ไม่ได้นะฮะ <coughs> อ่า Re-Engine อาร์ อี น่าจะเป็น น่าจะย่อมาจาก Resident Evil เอ่อ ต้อง ต้อง create save ด้วยเหรอ ได้เลย ภาษาอังกฤษ ซับไตเติลเปิดหน่อยถึงจะแปลไม่ได้ก็เถอะ next brightness เอากลางๆแล้วกัน เอาเพิ่มขึ้นมาอันหนึ่งอ่ะ โอเค กดปุ่มไหนก็ได้ กด โอเค เดี๋ยวผมขอ Resident Evil เจ็ด ตัว teaser ที่เขาปล่อยออกมาให้ลองเล่นนะฮะ พี เอส สี่ Exclusive ใครมี พี เอส สี่ ก็ลองไปโหลดมาเล่นดู ขออนุญาตแป๊บนึงครับ อ่ะ โอ้โห โคตรมืด เอ้ย แล้วนี่ เอ้ย ย่อได้ด้วย น่า มีของให้ใช้ กดอะไรวะเมื่อกี้ กดสามเหลี่ยม เดินได้ด้วย เฮ้ย texture โคตรดูดีอ่ะ มีผีไหมเนี่ย เรือโจรสลัด มีทีวีตรงนั้นด้วย กด X เฮ้ย หมุนดูได้ด้วย อืม ภาพอย่างสวย ไม่มีวิดีโอเทป ภาพสวยมาก มีเปียโนด้วย กดได้ด้วย เอ้า ชิบหาย อยู่ดีๆก็เปียโนก็ปิด นี่ล่ะ อ้าว ฟิวหาย ฟิวหาย แต่คนเล่นรู้สึกจะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียงใครเดินวะ ไม่เอาสิ อือหือ ดูใกล้ๆ เขาทำภาพสวยๆ เฮ้ย แมว แมวเสียงอย่างงี้สิ เปิดประตู อุ้ย เปิด มีใครอยู่ไหม อย่ามีเลยนะ เนี่ยหลอน โอเค เราปิดประตูเอง <coughs> อ่า โอ้โห อุ้ย เชี่ย เชี่ย อุ้ย เงา หลอน ตรงไป ตรงไป ประตูออกจากบ้านปะเนี่ย เอ้า ยังสว่างอยู่เลยนี่หว่า ใช่ไหม เดี๋ยว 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 ลูกพี่ เนี่ย ข้างนอกยังสว่างอยู่เลย เปิดได้ด้วย มีอะไรปะวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห นี่มันตู้ขยะไม่ใช่ตู้เย็น ปิดคืนเข้าไป ไมโครเวฟด้วย เวฟอะไรอยู่อะ โอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ย ไก่ เป็ด นก โอ้โห โคตรหยีเลยปิด ภาพอย่างสวย และมันทำให้หลอนนะฮะ ภาพอย่างนี้ เปิดได้ปะ เปิดได้ เปิด โอ้โห โคตรแหวะ แมงสาบอีก ปิดคืนได้ปะเนี่ย เฮ้ย ชักเปิดได้ ไม่มีอะไร อ้าว อืม มีรูกุญแจเล็กๆอยู่ เสียงอะไร นี่อะไรเนี่ย ไม่มีอะไรมั้ง นี่มันกลางวันอยู่นะ ไม่ต้องกลัว เหรอ อย่าหลอกตัวเอง ติดโซ่ โอเค ทำไมต้องเดินเข้าไปในที่มืดๆอย่างนั้นด้วยวะ จะมีอะไรป่าวะเนี่ย ค่อยเดินครับ กลัวกลัวกลัว เอ้ย โอ้โห เย็ดเค นี่มันอะไรเนี่ย วัวเหรอ หรือหมูวะ ออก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  นี่ไอคี แม่งเอ้ย เก็บ แฮ่ได้ละ ที่ตัดโซ่ เอ้ย ไอ้เชี่ย อะไรเนี่ย เออ เนี่ย เอามาหมุนดูได้ด้วย ไม่ได้ เราจะถือ อ๋อ use ไม่ได้ ไม่เอ้ย ลงยังไงวะ ออกไม่ได้เหรอ เอาทุบออกไปเลย เฮ้ย อ๋อ เดินเตะ หลอนนะเนี่ย แล้วหูฟัง หูฟังยิ่งทำให้หลอนเข้าไปใหญ่ ตัด ตัดเลย นั่นแหละ มีอะไรโผล่มาเนี่ย เอ้ย โอเค ไม่มีอะไร มีเทป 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 ต้องเดินผ่านห้องกินข้าว วิ่งได้ด้วย เฮ้ย เดินเตะเก้าอี้ได้ด้วย แจ่มแมว ไม่อยากเดินกลับทางเดิมอ่ะ ทางเดิมแม่งหลอน ชั้นสองก็มีเหรอ เดินขึ้นไปดีไหม ขึ้นไปดูหน่อยดิ ฮัลโหล โห ตุ๊กตา บันได กด เฮ้ย อ๋อ ไม่มีอะไร หลอนจริงๆ ไม่มีอะไรแหละ ทางตัน ลง วิ่ง วิ่งสิครับ รออะไร <laughs> ปกติผมเล่นนี่จะจะเอาปากมาไว้ประมาณนี้นะฮะ จะได้แบบเห็นภาพชัดๆ ตอนนี้เล่นต้องเอาหลังพิงเก้าอี้ เกิดอาการหลอน เฮ้ย อะไร เสียงอะไร เสียงอะไร เสียงหมาเหรอ ไม่อยากหันไปดูเลย เสียงอะไรวะ ห้องนี้เหรอ นี่มันมีอะไรข้างบนด้วยเนี่ย ไม่อยากเข้าไปเลย อ้าว มีใครเปิดทีวีทิ้งไว้ปะ เทปมาละ ใส่ เอ่อ นี่ เดินไปเลย มาล่าท้าผีกันที่บ้านเหรอ โอ้โห อย่างมืด เฮ้ย <laughs> บู
Where did you find this guy?
Give me a break, Pete.
บูอะไรแล้ว
Hey, I only work with professionals.
เอ้าเราเป็นตากล้อง
Speaking of which, make sure the sound is right this time.
อ่า
I don't want a repeat of Amarillo.
That was two fucking years ago.
I don't do A D R.
ไป เฮ้ย ไม่เอ้ย มืด
This new guy? I'm not feeling it.
เออ คนใหม่
Again?
แล้วเหรอ
Just don't be surprised if we have to make a change. New plan. We do a walkthrough of the inside first,
แผนใหม่ เดินเข้าไปข้างในก่อน
then we shoot the intro.
Just like we always do.
แล้วค่อย ถ่าย
Just try to say the show's name this time, okay?
เออ
No problem. Tonight on Sewer Gators, another worthless fucking shithole. Happy?
วันนี้มาล่าท้าผี
Ecstatic.
ไป ตามไม่รู้ อ้าว ตื้อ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 เอาย่อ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 
Are we rolling?
พร้อมยัง
All right, let's go.
ไปเลย อ้าว ล็อก
Get out of the way.
เราไป เราเปิดให้
It's locked.
มันล็อก อืม ไม่มีอะไรล็อกได้
After you.
โอเค
So,
อีบ้านหลังเมื่อ กี้นี่หว่า
why are we in hell this time?
Do you ever prep?
What's the prep? Shitty house, spooky sounds.
บรรยากาศ
Ooh, is it haunted?
ทำไมต้องมาล่าท้าผีอะไรกันด้วย ผมไม่ไม่เข้าใจเลย เออ เดี๋ยวนะ
Fuck me. I was an anchor, you know?
ไอประตูนี้ที่เรามาหยิบ
Weekend sub, Pete.
<coughs> หยิบไอ้นี่นี่ หว่า
Not anchor.
What's that?
ที่ตัดเหล็กอะ
Nothing.
ที่ตัดโซ่อะ นั่นไงตู้ข้างหน้า ที่เราเดินผ่านมาตะกี้
What's the story, Andre?
อืม
Abandoned farmhouse, missing family, foul play suspected.
เรื่อง เรื่องเป็นไงอัน แอ นอันอังเดร
The usual.
How long did you say this place has been abandoned?
อื ม
Three years.
โอ้ย
Clancy, get a shot of this.
มา
This will make a great cutaway. So, uh, Hillbilly Joe and his family go missing.
Not hillbillies, the Bakers. Jack and Marguerite Baker.
อ่า สองผัวเมียหายไป
And they were quiet, not backward. A lot of bad rumors about their son, Lucas. Bad seed, apparently.
โอเค ยังอยู่ที่เดิม
Ah, shit.
เฮ้ย
I know I shouldn't have worn my good shoes.
อะไร กางเกง เอ้ย รองเท้าอันเก่ง
Oh, shit. Glad I had my shots. Although, this would make a great backdrop.
หืม
Andre, what do you think?
มา
Andre?
อยากได้มุมนั้นเหรอ อันเดรหายไปแล้ว
Andre!
อันเดร
Andre!
อ้าว อันเดรหาย
Clancy, you see where Andre went?
มันหายไปไหนเนี่ย
Where is he?
เฮ้ยมึงอยู่ไหนเนี่ย
Unfucking believable.
ไม่อยากจะเชื่อ
This is the last time I work with that guy.
โอ้ยครั้งสุดท้ายแล้วที่จะทำงานกับมัน
I mean, producers, they come and go, but a, a good cameraman like you, Clancy,
ไป ไงมี ชมด้วย
you stick with me.
มาใกล้ๆกูไว้ได้ใกล้เลยไม่อยากจะห่างเท่าไหร่ไอ้ข้างบนที่ห้อยๆยังยังไม่มาว่ะว่าไงโปรดิวเซอร์
What the fuck was that?
อ้าว เฮ้ยอะไรอะ
Did you hear that?
ได้ยินปะได้ยินดิอย่าเปิดไม่เอาอย่าเปิดเอาเปิดเฉย
Andre?
เฮ้ยอังเดร
Where the fuck is he?
เขาอยู่ไหนเนี่ยเดินเข้าไปจริงอะ
Andre, where are you, man?
หลอนนะเว้ยอังเดรอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหถ้าจะ ถ้าจะมืดขนาดนี้นั่งได้โอเคเฮ้ยอะไร
What the hell?
นี่อะไรเนี่ยเอ้า
You gotta be fucking kidding me.
เฮ้ยต้องล้อกูเล่นแน่เลยอ้าวเราไปรู้ได้ไงว่า ตรงนั้นมีประตูลับโอเค
All right, new deal. We, we find Andre and we go.
ขอตกลงใหม่
I mean, fuck this show.
เราจะไปหาอังเดรแล้วเราก็ไปกันช่างหัวโชว์นี่ไปนำไปเลยอ่ากด อาร์ สาม หมอบไม่ต้องบอกกูกูหมอบเล่นนานแล้วโอเคโคตรหลอนมีห้องลับด้วยอ่ะบ้านโคตรเฟี้ยวประตูลับประตูลับแสดงว่าต้องมีประตูโยนนะฮะจะได้มีประตูลับไม่งั้นจะไม่มีประตูลับเพราะถ้าไม่มีประตูโยน
You first.
นายก่อน
Need a nice hero shot of me coming down the ladder.
<laughs> ได้ลง
So, uh,
ก่อนก็ได้มาลงลงลงมองทางอื่นได้ไหมเนี่ยหลอนนะเนี่ย
you first. What do you see?
เห็นอะไร เปล่า
What is it?
อะไรอ่ะไม่เห็นลงมาเร็วลงมาสิเฮ้ยอังเดรปะเนี่ยอังเดรอังเดรอ๋อทำไมเดี๋ยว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 โอ้โหทำไมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครมาใครมาใครโปรดิวเซอร์เดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวจบมาแล้วเหรอเฮ้ยกระดาษมาจากไหน อ้าว มาจากไหนวะ โอเค เราต้อง มีประตูลับตรงนี้ใช่ไหม ดึง ตามหา ว่าแต่เราเป็นใครวะ มีประตูลับเปิด เข้ามา เข้ามา โอ้โห มีกุญแจ back door key ลงไปไม่ได้นะครับ โคตรเกลียดการหันหลังใน First Person เลยอะ มันหลอน โอเค back door key เราน่าจะออกได้ละ เฮ้ย เฮ้ย ใคร ใคร ใครวะ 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 ไม่เอานะ ลุง ลุงก็ว่าเมื่อกี้ใช่คนหรือเปล่าทำไมตัวเป็นมัดๆอย่างกับมิชลิน ไปละ ลุงแม่งดักตีกูปะเนี่ย ลุง ลุง เฮ้ย โอเค ไม่อยู่ เฮ้ย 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 เพน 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 เพนด่วน ไปละ ออก ออก อันนี้ เลี้ยวซ้าย เจอลุงไปเนี่ย โอ้ยสัส เชี่ยมาจากไหนเนี่ย จะ จะเจออีกแห่ไหมเนี่ย โอ้ เชี่ย ไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่มีอะไรใช่ไหม ไปแล้วนะ จะไปแล้วนะ ออกแล้วนะ ออกแล้วนะ กุญแจ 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 กุญแจไข ไป เพน เพน ออก เรียบร้อย รอด เฮ้ย ใครหัวเราะ
Welcome to the family, son.
เฮ้ย ลุง จริงด้วย เป็นหน้า Welcome to the family ตัด ยังตัดกันไม่ขาดอีกเนี่ย โอ้โห ไอสองคนนั้นที่มันถ่ายกัน เฮ้ย เราก็ได้ยินเสียง
We gotta get the hell out of here.
เฮ้ย เราต้องรีบออกไปแล้ว ต้องรีบสิ ใครมา ใครวะ เฮ้ย ผู้หญิงปะน่ะ อุ้ย เสียบข้างหลังทะลุถึงหัวใจ โอเค อะไรวะ ผู้หญิง เฮ้ย เฮ้ย ปีหน้าเจอกัน สองพันสิบเจ็ด Resident Evil หลอนชิบหาย กดปุ่มไหนก็ได้อีกแล้วเหรอ ไม่มีอะไรอีกเนี่ย เอ้า กลับมาที่เดิม โอเค ไม่มีอะไรละ โอเค ให้เจอกัน คลิปหน้าครับผม เออ สวัสดีครับ